ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พามาชมบัวสายนะครับ ที่อ่างบัวแห่งหนึ่งนะครับ ที่หน้าธนาคารออมสินนะครับ อำเภอวิหารแดงนะครับ ซึ่งในอ่างนี้ก็มีบัวสายอยู่ 2,000 ด้วยกันนะครับ พันหนึ่งเป็นดอกสีม่วงนะครับ สีม่วงนะครับ มีเกสรสีเหลืองนะครับ สีม่วงอมขาวนะครับ ส่วนอีกพันหนึ่งนะครับ ก็เป็นดอกสีขาวนะครับ สีขาวสวยเลยนะครับ พร้อมกับเกสรสีเหลืองนะครับ สวยๆ ส่วนใบนั้นเป็นมันวาวนะครับ บ่งบอกถึงการดูแลรักษานะครับที่ดีนะครับ ภายในอ่างบัวก็มีปลาหางนกยูงนะครับ สีสวยสดเลยนะครับ เป็นสีทองเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็แหวกว่ายอยู่หลายจำนวนหลายตัวทีเดียวนะครับ น่าจะ 30 ตัวน่าจะได้นะครับ นี่ครับ ก็มีลมพัดโชยมา ใบก็ไหวๆไปกับ แรงลมนะครับ อ้าว น้องเหมียว น้องเหมียวมาจากไหนนี่ น้องเหมียวสุดหล่อนะครับ น่าจะมีเจ้าของนะครับ มีห่วงคล้องคอด้วย เดินผ่านมาพอดีนะครับ เสียดายไม่ได้ถ่ายหน้าเขานะครับ น้องเหมียวนะครับ นี่ครับ ก็ดูเพลินๆนะครับ ดูเพลินๆ ให้อารมณ์ว่า อยู่กับน้ำ อยู่กับพืช อยู่กับปลานะครับ ในความชุ่มฉ่ำใจนะครับ ไม่เครียดนะครับ คลายเครียดสบายๆนะครับ นี่เป็นอ่างบัวที่ ดูแลรักษาดีนะครับ สังเกตใบบัว นะครับ ก้านบัว ดอกบัวอะไรอุดมสมบูรณ์นะครับ ดูแล้ว เจ้าของน่าจะดูแลรักษาดี เปลี่ยนดินตลอดนะครับ ดินนะครับ แถวนี้ก็จะมีพืชพวกนี้ขายเยอะนะครับ แถวอำเภอเทพารักษ์นครนายกนะครับ ก็สามารถไปซื้อได้ใกล้ๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ดอกตูมก็กำลังชูช่อพ้นน้ำขึ้นมาแล้วนะครับ รวมทั้งใบอ่อนนะครับ ก็เหมือนบัวสีเหล่าใน พุทธกาลเลยนะครับ นี่บางอันก็เป็นดอกที่พ้นน้ำมาสูงแล้วนะครับจนเบ่งบานเจริญงอกงามด้วยคุณธรรมจริยธรรม นะครับ บางดอกก็ยังปิ่มๆอยู่กับน้ำ บางดอกก็พ้นน้ำขึ้นมาแล้ว และบางดอกก็ยังไม่ขึ้นมาเลยนะครับ ยังอยู่ใต้ผิวน้ำนะครับ ก็เหมือนกับชีวิตมนุษย์เรานะครับ คนก็เหมือนเปรียบเหมือนบัวสีเหล่านี้แหละนะครับ ถ้าใครเจริญงอกงามแล้วก็จะเบ่งบานชูช่อขึ้นมาเหนือน้ำนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับนี่เกสรสีเหลืองนะครับ พวกนี้เป็นกลุ่มบัวสายนะครับ จะไม่สามารถออกเมล็ดให้เราทานได้เหมือนกับบัวหลวงนะครับ แต่ปลูกไว้ประดับตกแต่งนะครับ ตกแต่งบ้านเรือนอาคารบ้านเรือนนะครับ อาคารบ้านเรือนหรือว่าที่ทำงานต่างๆนะครับ ปลูกไว้ในอ่างนะครับ การดูแลรักษาเนี่ยต้องหมั่นเติมปุ๋ยมั่งนะครับ เปลี่ยนดินนะครับ มันจะมีดินของเขาโดยเฉพาะนะครับ ในการปลูกบัวนะครับ จะเป็นดินของเขาโดยเฉพาะที่มีขายโดยทั่วไปนะครับ มีขายโดยทั่วไป นะครับหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดนะครับเนาะ นี่ครับอยู่ใกล้ๆกันก็จะมีกระถางเฟื่องฟ้านะครับ ซึ่งน่าจะเกิดจากการตัดแต่งกิ่งใหม่ๆนะครับ ก็มีใบนะครับ ใบแตกยอดอ่อนมาเยอะเลยสวยงามทีเดียว เพราะว่า ไม่มีดอกนะครับไม่มีดอก มีแต่ใบนะครับ กลับมาชมอ่างบัวอีกครั้งหนึ่งครับ ชอบมากเลยครับปลาน้ำพุนะครับ ก็ยังไงถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิป